สวัสดีค่ะ พวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท Fourth Generation ค่ะ
สวัสดีค่ะวาวา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
สวัสดีค่ะ จันดี บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
สวัสดีค่ะ แอล บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
ส่งไมค์ต่อไปด้านหลังเลยลูกไม่งั้นเขาจะไม่ได้
สวัสดีค่ะ ปามี่ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
สวัสดีค่ะ แพท บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอมมี่ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
สวัสดีค่ะ เนเน่ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาริน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิชา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
ทาง Japan Expo ด้วยนะคะที่เชิญพวกเรามาในวันนี้ค่ะ ก็งานนี้ก็ถือเป็นงานแรกเลยค่ะ ที่พวกเราได้มาสัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ พวกเราก็อาจจะมีเกร็งๆไปบ้างนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าพวกเราทำได้แน่นอนค่ะ
จริงๆ เรื่องปรึกษาการออกงานเนี่ยนะคะ ก็มีบ้างค่ะ ได้ปรึกษากับพี่เชอร์มาแล้ว ก็เตรียมตัวการตอบคำถามการวางตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ความพิเศษของงาน Japan Expo ในครั้งนี้นะคะ ก็คืออย่างแรกเลยคืองานเพลงเดบิวต์ของพวกเรานั่นเองเพลงโชโจตาจิโยค่ะ ซึ่งทุกคนจะได้รับชมและรับฟัง First Performance กันได้เลย รวมถึงอะไรคะพี่แอล
รวมถึงในงานแสดง First Performance ของพวกเรานะคะ พวกเราไม่ได้เตรียมมาแค่เพลงโชโจตาจิโยแน่นอนค่ะ พวกเรายังเตรียมเพลงอื่นๆมาให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะ
พวกเราได้ทำการเตรียมตัวมาอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวสำหรับหนูนะคะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้รับโอกาสไปการเอ่อในการแสดงในงาน Japan Expo ในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนตั้งใจซ้อมมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาหาพวกเราจริง ๆ รับรองว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ
เชิญนะคะ ก็เวลาสมมติเรามีปัญหาอะไรหรือว่าไม่เข้าใจกันหรือว่าอยากปรึกษาอะไรเกี่ยวกับในวงเนาะหรือว่านอกวงอะไรที่แบบมีงานเรื่องงานเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างงี้ก็สามารถไปปรึกษาพี่เชอร์ได้ค่ะ ก็เหมือนเป็น safe zone ให้เราอีกคนหนึ่ง
สามารถติดตามพวกเราได้ทาง Instagram และ Facebook นะคะ พิมพ์ชื่อพวกเราแต่ละคนแล้วก็ตามด้วย บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ แล้วก็ฝากเพจ Official ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออเล่นกล้อง อ่ากล้องกลางนะ กล้องแดงๆทุกคนนะ
สองบาทสองบาท
ได้ทุกคนนะ ขอบคุณครับ